ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาชี้แจง แอปเล่นเน็ตฟรีนะ ที่ผมเคยแจกไปนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เป็นแอปตัวนี้นะ ที่ผมเคยแจกไปนะ ถ้าใครที่เล่นไม่ได้นะ ตอนนี้พี่เขาได้ทำการ เขาเรียกอะไร พี่เขาไม่ได้ทำอะไรหรอก แต่ว่าพี่เขา หมดอะเขาเรียกหมดโปรอะประมาณว่ามี 1,000 จิกก็ หมด 1,000 จิกไปแล้ว ประมาณนั้นอะ ก็ สำหรับใครที่อยากเล่นใหม่ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ คือว่าพี่เอาอัปเดตไฟล์มาใหม่แล้ว เราก็ กดนำเข้านะ สำหรับคนที่กดเริ่มแล้วมันไม่ต่อให้แล้วนะ ก็ ประมาณนี้เหมือนเดิม ไฟล์ใหม่ กดสิงคโปร์1เหมือนเดิมนะ ไฟล์ใหม่นะ เราก็จะขึ้นอย่างนี้กดเริ่มเชื่อมต่อ ฟึดมันก็จะติดนะ นี่แอปนี้นะ ก็ประมาณนี้แหละส่วนแอปตัวใหม่นะ แอปตัวใหม่ก็คือแอปตัวนี้สามารถเล่นได้แล้ว เป็นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ที่พี่เขาทำมา กลุ่มเครดิต พี่เขาก็อยู่ตรงนี้เลยนะกลุ่มพี่เขา ชื่อพี่ประพันธ์ อะไรนี่แหละ ก็พี่เขาได้ทำ แอปพลิเคชันแบบนี้มา ถือว่าแบบพี่เขาสุดยอดมาก แล้วกดเริ่มเลยนะ แอปนี้ง่ายมาก กดเริ่มเล่นเลย เห็นไหมเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมาก ส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็ประมาณนั้น ส่วนใครอยากเช่าไฟที่ว่าเร็วกว่านี้ ก็นี่นะพี่ประพันธ์เนี่ยอ้าวหายไปเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย สนใจเช่าไฟ 50 บาทเล่น ROV ได้ติดต่อที่ Facebook พี่เขาเนี่ย เห็นไหม ชื่อก็ขึ้นด้านล่างนี้เลย ปฏิพันธ์ โคอะไรนะ โคกยะสุพรสอะไรนะอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะ ชื่อพี่อ่านยากมาก ประมาณนี้แหละ โอเคก็ กดเริ่มเชื่อมต่อ มันก็จะเชื่อมต่อให้เล่น ประมาณนี้ ก็เข้า YouTube ความเร็วก็ ลื่น แต่ไม่สามารถเล่น ROV ได้นะ ก็ถ้าใครอยากเล่น ROV ก็สามารถทักพี่เขาได้ หรือจะแอดไลน์มา ที่ผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะติดต่อเขาให้ก็ได้ ถ้าใครติดต่อไม่ได้นะ ก็ประมาณนั้น ถ้าใครติดต่อพี่เขาทางกลุ่ม พี่เขาไม่ค่อยตอบด้วย ก็ติดต่อผ่านไลน์ผมมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะติดต่อให้อีกทีหนึ่งโอเค สำหรับคนที่ติดต่อพี่เขาไม่ได้นะ ประมาณนั้น อันนี้ก็ความเร็ว ก็เร็วพอสมควร โอเค ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวชี้แจงแอปตัวนี้ก่อนนะ ตัวเนี่ยที่ผมเคยแจกไปนะ อย่าลืมนะ ถ้าคนกดเริ่มแล้วมันไม่เชื่อมต่อนะ ให้กดไปที่ นำไฟล์เข้าใหม่ นำไฟล์เข้าปุ๊บ แล้วก็เลื่อนหาที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้ โหลดมาแล้วก็ สิงคโปร์ เป็นไฟล์ 1,000 จิกะไบต์ ที่พี่เขาทำขึ้นมาใหม่ ไฟล์ตัวนั้นมันหมดจิกแล้ว ก็กดเริ่มปุ๊บ มันก็จะเชื่อมต่อให้เราเลยนะ ส่วนใครที่อยากเล่น ROV ก็สามารถทักผมมาได้ ผมก็มีไฟล์เล่น ROV กับพี่เขาเหมือนกันนะ คือว่าผมจะติดต่อพี่เขาให้ หรือว่าถ้าใครติดต่อได้ ก็ทักไปหาพี่เขา เครดิตพี่เขาอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้ แต่ถ้าใครติดต่อไม่ได้ก็สามารถทักมาหาผมได้ โอเคครับ บ๊ายบาย